Co-llection Online Thesis Exhibition Exclusive COSCI วิชาเอกคอมพิวเตอร์เพื่อการสื่อสาร Perks Course วิชาเอกการสื่อสารเพื่อการจัดการนวัตกรรม Cyber Business SMEs Heroes วิชาเอกการจัดการธุรกิจไซเบอร์ Service Thesis Exhibition วิชาเอกการสื่อสารเพื่อสุขภาพ ร้อนของ Thesis Exhibition วิชาเอกการออกแบบสื่อปฏิสัมพันธ์และมัลติมีเดีย เที่ยวไหมครับ วิชาเอกการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยว Keep Rolling Thesis Exhibition แกก็กลับมาดูหนังเราดิ หลักสูตรภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล Co-llection Online Thesis Exhibition ติดตามผลงานนวัตกรรมสื่อสารของนิสิต COSCI ได้ตลอดแล้วตั้งแต่วันนี้ พร้อมร่วมชมการนำเสนอผลงานจากตัวแทนนิสิตในวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคมนี้ที่ Facebook Page COSCI SWU